สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้เดี๋ยวเรามาเจอเครื่องซักผ้ากันดีกว่านะครับเครื่องซักผ้ารุ่นระบบสองถังนะครับก็จะแนวออกกึ่งโบราณไหมก็ถ้าสมัยก่อนจะเป็นแบบนี้นะครับแต่เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆก็ทำมาเป็นสองถังเหมือนกันถังเปียก ถังปั่นแห้งนะครับต้องปั่นอันนี้ก่อนให้หมาดนะครับแล้วก็โยกมาใส่อันนี้ในการปั่นแห้งนะครับแล้วแต่คุณชอบนะฮะยี่ห้อนี้ยี่ห้อ LG จะไม่มีโค้ดอะไรและเซ็นเซอร์บอกต่างๆนานาทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าตัวนี้ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านนะฮะก็จะเรียกระบบเป็นอนาล็อกนะครับระบบอนาล็อกนะครับระบบ manual แล้วกันเนาะจะไม่ใช่ระบบสัมผัสจะเป็นระบบเปิดด้วยมือหมดนะครับมาตัวนี้อาการเป็นยังไงนะครับพวกนี้จะซ่อมง่ายกว่า ถังอัตโนมัตินะครับถังปั่นอัตโนมัติเขาเรียกว่าถ้าถังเดียวฝาบนเขาเรียกว่าถังอัตโนมัตินะครับตัวนี้ก็ อัตโนมือแล้วกันเนาะเนาะเขาเรียกว่าอัตโนมือแล้วกันสองถังนะครับปั่นเปียกแล้วก็ปั่นแห้งนะฮะตัวนี้อาการคือตัวปั่นแห้งไม่ทำงานนะครับตัวปั่นแห้งไม่ทำงานระบบนี้ง่ายมากนะครับแล้วก็อะไหล่หาง่ายไม่แพงนะครับซ่อมง่ายครับสมมุติว่าท่านพ่อบ้านแม่บ้านนะฮะ ก่อนที่จะทำเหมือนเดิม ถอดปลั๊กไฟทุกครั้งก่อนที่จะรื้อนะครับถอดสายไฟทุกครั้งนะครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะระวังนะครับถอดทุกครั้ง นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าสมมุติว่าพวงนี้มันแยกกันอยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าอันนี้ไม่ปั่น ปั่นเปียกมันไม่ปั่นเราก็ดูปั่นปั่นเปียกปั่นเปียกไม่ปั่นปั่นแห้งไม่ปั่นเราก็ดูปั่นปั่นแห้งไม่ปั่นง่ายๆครับมันไม่ต้องมีโค้ดไม่ต้องไป search หาอะไรใดๆทั้งสิ้นครับระบบตาครับหาเอาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับว่าอะไรมีปัญหา อะไรผิดปกติ ที่มันไม่ใช่ที่มันผิดสังเกตนะครับมาตัวนี้ก็ยังใหม่ๆอยู่จริงๆแล้วอ่ะเครื่องซักผ้าเนี่ยมันจะก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะครับถ้าสมมุติว่า หนูไม่กัดนะครับหนูไม่กัดสายไม่ขาดนะครับส่วนใหญ่จะอันนี้จะประมาณอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพวกเรื่องหนูกัดนะฮะจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยผมส่วนตัวที่ผมเคยเจอบ่อยๆนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้อ่ะเนี่ยพอเราเปิดฝาถังมา เปิดฝาปิด เราเจออันนี้หลุดร่วงลงมาเห็นไหม เรารู้เลยสาเหตุหนึ่งอย่างคือตัวนี้แหละ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันขาดหรือมันหักเราก็ไม่รู้แต่เรามองแบบนี้มันปกติ หรือ ข้างบนตัวเกี่ยวมีปัญหาฮะเดี๋ยวเราต้องเปิดดูนะครับทีนี้เราก็ดูอะไรต่างๆนานาอีกหรือเราจะทำความสะอาดเอาลมปงลมเป่าไฟฉายส่องนะครับอ่ะตะแคงเครื่องให้ดูหน่อย นะครับว่ามีอะไรมีอะไรมีปัญหาอีกแต่เครื่องนี้ยอมรับว่าใหม่มากนะครับใหม่มากนะครับยังไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นเขาบอกว่าตัวปั่นไม่ปั่นแห้งนะครับตัวปั่นไม่ปั่นแห้งตัวคือตัวนี้คล้ายๆเป็นระบบเบรกมันถ้าเราดูเห็นไหมครับ จากสายตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับ ปื๊ดเข้าไปอยู่ข้างในเห็นไหมฮะสายคือสายสลิงตัวนี้ คือเป็นระบบเบรกนะครับถ้าปิดปิดฝาทำงานเปิดฝาเบรกนะครับมันจะตัดการทำงานสรุปแล้วไอ้ตัวถังปั่นแห้งเนี่ยแหละ ก็คือสายเนี่ยที่มีปัญหา นะโอเคเปิดฝาบนดู ทีนี้เราได้ทำการขันน็อตเปิดไปละล่วงลัดเวลาผ่านไปนะครับ โอเคนะครับมีตัวไหนมีปัญหาอ้าวเจอแล้วหนึ่งตัวนี่ครับอะไรนี่เอ่ย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย แล้วเราก็หาเอามันมาจากไหนที่มันแตกเราก็หาหาหาหูเหอตรงไหนตัวเกี่ยว อ่ะตรงนี้ไหมครับนี่ นี่ อ่ะจับปลายให้ดูหน่อยจับปลายดูหน่อยจะถ่ายอ่ะจับปลายแล้วดูต่อที่ใช่ไหม ดูซิใช่ไหม อ่า นั่นแน่ใช่เลยนี่หว่าเข้าไปใกล้อีก ใช่เลยนะครับใช่เลยส่วนตัวพวกนี้เราก็เช็คดูเลยว่ามีสายเสย ขาดผิดปกติไหมนะครับ ตัวตั้งนาฬิกาตัวบิดตัวหน่วงอ่ะโอเคถ้าไม่มีอะไรชัวร์ครับอ่ะลองดูนี่มันมาจากสายไหน อ่ะต้องมาจากรูนี้อยู่แล้วถ้าสมมุติว่าตัวนี้หักมา แทงขึ้นมา แทงขึ้นมา นี่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่รูเล็กนี่ต้องมารูเล็กเพราะรูนั้นไม่ใช่แล้วรูนี้มันรูหักอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ามา นี่ยังไงครับปัญหาของมันคือตัวนี้หัก โอเคเดี๋ยวทีนี้มันก็จะมีสองอย่างถ้ามันหักแบบนี้โอเคนะครับวิธีแบบบ้านๆของผมนะฮะจะไม่เปลี่ยนและเสียตังค์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเผื่องบประหยัดแต่ถ้าโอเคใครมีทุน กูอยากเปลี่ยนให้มันตรงรุ่นลองหาดูนะครับว่ามันชุดยกชุดฝาเลยนะฮะดูทั้งทีอ่ะปล่อยเอามือออกนะครับนี่ น่าจะยกทั้งชุดฝาเลย หรือเปล่าเพราะมันติดกันหมดนะฮะถ้าเราจะเปลี่ยนโอเคเราไม่เปลี่ยนดีฝ่านะฮะเพราะว่าหนึ่งอย่างประหยัดเงินลูกค้าด้วยนะครับเราก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับเอาล่วง อ่ะใหญ่ขึ้นมาใหม่หาเอา cable tie มาสองเส้น ใครไม่มี cable tie แบบนี้ก็ใช้ลวดก็ได้ นะครับหรืออะไรเหนียวๆก็ได้นะฮะเดี๋ยวคอยผูกคอยขัดมันขึ้นมาอ่ะ อ่ะไปไปทำไปรับไป อ่ะไปรับ เดี๋ยวจับให้ อ่ะแทงขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวทีนี้อ่ะเรา cable tie รัดเลยรัดกับหูตัวนี้ หนึ่งเส้นแล้วเดี๋ยวมารัดกับหูนี้หนึ่งเส้นให้ให้มันช่วย ช่วยรับภาระ เดี๋ยวเผื่อตัวเนี้ยนานๆไปเดี๋ยวตัวนี้แตกอีกมันก็จะมีปัญหาอ่า รัดไว้ให้มันอยู่ในระดับตัวหมุดที่แตก ให้มันอยู่ในตัวหมุดที่แตกอ่าระดับอ่าเดียวกันอ่าพอพอพอไม่ต้องตึงๆเยอะอ่าไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเราจะคอยอีกรูนึงมาเกี่ยวกับตรงนี้เอาเอามาอีกเส้นหนึ่งเร็ว ช่วยรับภาระมันเพราะว่าถ้าเราใส่อันเดียวภาระมันก็จะรับแรงเยอะบางทีปิดเปิดปิดเปิดบ่อยๆให้มันทนหน่อยนะครับเราก็ใส่แม่งสองเส้นเลย อ่ะ อ่ะอ่ะดึงให้ระยะพอเหมาะที่เราปล่อยปล่อยอุดปล่อย ให้มันเหมาะอยู่เดียวอ่ะประมาณนี้ โอเคให้มันอยู่ประมาณนี้ให้อยู่ประมาณหมุดเดิมอ่ะโอเคตัดเก็บสายไฟให้ตัดเก็บสาย cable tie ให้เรียบร้อย อ่ะโอเค ปิด นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองทดลองใช้งานกันดีกว่านะฮะเอาสายปลั๊กสายมาสายมา มาลองกันเลยดีกว่านะครับว่ามันหมุนไหมมันตัดระบบไหมนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้การประกอบกันนะฮะ ปึ๊บ เครื่องนี้จริงๆแล้วระบบมันไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับถ้ามอเตอร์มอเตอร์ไม่เสียส่วนใหญ่อะถ้ารุ่นแบบเนี้ยส่วนใหญ่ที่ผมเห็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะหนูกัด หนูกัดสายนะครับหนูกัดสายอ่ะเสียบปลั๊กเลยอ่ะเสียบปลั๊กเลย ปึ๊บเสียบปลั๊กเวลาปั่นแห้งเลือกการระบายน้ำอ่ะเราปิดแล้วเราไม่ได้ตาระบายน้ำออกเราไม่ได้ปิดใช่ไหมเราปั่นแห้ง เออเดี๋ยวเราดูก่อนมันปั่นไหม ปั่นยังไงวะ ปลั๊กมีไฟไหมเสียบมายัง อ่ะฮะเดี๋ยวขออภัยฮะว่าแล้วทำไมมันพอเราเสียบปลั๊กแล้วมันมันไม่ปั่นแห้งนะฮะ ผมว่ามันต้องขึ้นบนครับพอเราเอาขึ้นแล้วมันผิดเนี่ยนะ ปึ๊บเห็นไหม เชือกมันไปขัดเชือกมันไปขัดแล้วมันมันไม่ปลดเบรกนะครับมันไม่ปลดเบรกนะฮะเดี๋ยวเราลองต้องเอาขึ้นมาทางนี้ดูนะครับเพราะว่าเราก็ทำหน้างานสดๆเหมือนกันเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันมันมันมาได้ยังไงนะครับมันขึ้นได้ยังไงนะฮะ โอเคอ่ะตัดเลยสองอันเดี๋ยวขึ้นทางใหม่ อ่ะขึ้นทางนี้
อันนี้
เออ ไม่ได้ขึ้นทางนี้ผิดขึ้นทางนี้เอาขึ้นรูเดิมแหละแต่มาข้างหน้าเออนั่นแหละอ่ะดึงเบรกขึ้น เออนั่นแหละท่านี้แหละชัวร์ต้องเปิดฝาขึ้นอืมแล้ว cable tie รัดใหม่ เราต้องร้อยมาจากด้านหลังนะครับกี่นี้เราไปร้อยมาจากด้านล่างคือไม่ใช่นะครับไม่ใช่ เราต้องร้อยมาจากด้านหลัง กี่นี้เมื่อกี้นี้ร้อยผิดครับเครื่องมันเลยไม่ปั่น <laughs> นี่เราต้องร้อยมาจากอย่างนี้ต้องเปิดฝาแล้วร้อยครับจะได้ง่ายกว่า เออนั่นแหละอ่ะพอพอพออ่าเดี๋ยวอีกอันนึงร้อยลดภาระกันไป อ่ะมัดเสร็จเราก็ ตัดสายให้เรียบร้อยนะครับตัดสายเรียบร้อย โอเค คราวนี้ชัวร์ละ นะ นะประมาณนี้แหละเอาโอเค มันจะได้ดึงก็ปลดเบรก ปิด ปิดก่อนปิดฝาครอบสิครับ เออ อ่าโอเคเสียบปลั๊ก อ่ะเสียบยัง อ่ะเราเปิด โอเคทำงานแล้วเห็นไหมเครื่องสั่นละ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดนะ ปึ๊บเห็นไหมมันตัดการทำงานละ ตัดการทำงานละ เพราะว่าเราเปิดฝา เราเปิดฝานะครับเดี๋ยวผมปิดฝา ไม่รู้จะมองเห็นไหมเอ่ยนะฮะ เห็นไหมมันหมุนมันหมุนอยู่เห็นไหม มันหมุนอยู่ ปึ๊บอ่ะผมลองเปิดฝาอีกที เห็นไหมครับมันหมุนอยู่ด้านในเห็นไหมฮะ โอเคครับประมาณนี้ครับกับเครื่องซักผ้า LG นะครับรุ่นนี้นะครับอ่าตอนนี้ผมก็ปิดไฟละมันก็ปั่นแห้งเหมือนเดิมนะครับก็การทำการเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับกับเชือก ครับกับเชือกอ่าตัวปิดเปิดนะครับ ตัวปั่นแห้งนะครับ ตัวเปิดเพื่อความปลอดภัยนะครับ เปิดแล้วเครื่องจันจะตัดนะครับ ประมาณนี้ครับก็คือหูเชือก หักนะครับ เราทำการเอา cable tie ผูกเข้าไปนะครับ โอเคครับ ถ้าฝากอีกคลิปหนึ่งไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้ากระดิ่งไม่ดังก็ขอกดระฆังก็ได้ครับนะฮะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ